สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจโภชนาการบำบัดทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสารไฟโตสเตอรอล มาบอกเล่าถึงสรรพคุณสุดยอดเขาว่ามันสุดยอดอย่างไรบ้างครับ สารไฟโตสเตอรอล เป็นสารธรรมชาติที่พบเฉพาะในพืช อาหารที่มีไฟโตสเตอรอลสูงได้แก่ ธัญพืชที่ไม่ขัดสี เช่น ถั่วชนิดต่างๆ จมูกข้าว รำข้าว และน้ำมันรำข้าว ประโยชน์ของไฟโตสเตอรอลคือช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกาย และยังมีงานวิจัยที่กล่าวถึงประโยชน์ของไฟโตสเตอรอลอย่างแพร่หลาย เกี่ยวกับการนำไปใช้บำบัดผู้ป่วยที่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูง ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีชนิด LDL โดยที่ไม่ลดคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL ยิ่งไปกว่านั้น ไฟโตสเตอรอลยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอก และช่วยทำลายเซลล์มะเร็งเต้านม รวมทั้งยังสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งต่อมลูกหมากได้ดีอีกด้วย เมื่อเราได้รับประทานไฟโตสเตอรอล จะช่วยในเรื่องอาการเหล่านี้ได้ครับ ไฟโตสเตอรอลสารสกัดได้มาจากธัญพืช ช่วยควบคุมน้ำหนัก ช่วยลดไขมันในเลือดสูง ลดการเกิดโรคหลอดเลือดตีบ ต้านไขมันอุดตันในหลอดเลือด ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีชนิด LDL แต่ไม่ลดคอเลสเตอรอลที่ดีชนิด HDL ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกาย ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอก ช่วยยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลในอาหาร ช่วยให้คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีลดลง และช่วยดักจับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีออกจากร่างกาย เมื่อท่านทราบนะครับว่า ไฟโตสเตอรอล มันมีดีและสุดยอดขนาดนี้ ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือตามบริษัทต่างๆ เขาก็มีการสกัดเป็นแคปซูลจำหน่ายเป็นรูปแบบอาหารเสริมก็มีเยอะแยะมากมาย ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือจะติดต่อ inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับกระผม อาจารย์สังคมผลชมได้โดยตรงที่เบอร์ 081-376-6437 ได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ